อืม ครับ เจ๊เจ๊เอาป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่มคู่คู่ละชุดอ่ะ ถ่ายยัง โอเค เอ่อเครื่องดื่ม refill ได้ตลอดนะครับตราบใดที่เคาน์เตอร์เขายังเปิดนะ <laughs> นี่นี่นี่ ใช่ โอเค
ป๊อปคอร์นไม่ refill
ไม่ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับ หล่าเนสในรายการ IT everytime ทางช่อง IT everytime และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ วันนี้จะมาตามคำสัญญานะครับ จะมาแนะนำวิธีการซื้อตั๋ว หนังเครือ เมเจอร์ผ่านแอป Shopee นะครับ ทำไมต้องซื้อใช่ไหม เพราะว่ามันสามารถชำระเงิน ง่ายกว่าแอป เมเจอร์เองนะครับ ส่วนตัวมองว่าอย่างนั้นนะอืมส่วนเรื่องราคาจะมีถูกกว่าเหมือนกับของทานเล่นนะครับ เหมือน เอ่อที่สาธิตให้ดูในคลิปก่อนหน้าหรือเปล่า คือเหมือนจะไม่มีนะครับ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็มาที่หน้าแรกนะ ถ้ามันไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้กดที่ตรงนี้นะ อ่ากดจนมันเป็นอ่ะ เนี่ยกดให้เป็นแบบนี้นะครับ เลื่อนขึ้น แล้วก็จะเจอหมวดนี้นะครับ เติมเงินจ่ายบิลซื้อตั๋วหนังนะ ก็เลือกเป็น Major Cineplex นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกหนังที่ต้องการรับชมนะครับ เราจะไปรับชมหนังเรื่องนี้ส้มปลาน้อยนะครับ ใส่เสื้ออยู่นะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเห็นตอนที่ไปรับตั๋วนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็เลือกซื้อตั๋วหนังเลยนะครับ อยากจะอ่านก็อ่านไปนะ อืม กดซื้อตั๋วหนังเลย เสร็จแล้ว ด้วยความที่ตัว แอปหลายๆแอปในปัจจุบันนี้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า Service Location เนาะ ก็คือเปิดการใช้งานระบบ จี พี เอส นะครับ มันก็จะแบบ tracking ว่า ตัวเราแล้วก็สถานที่ ที่เราจะไปใช้บริการเนี่ย มัน ที่ใกล้ที่สุดนะครับ มันจะเรียงตามแบบจากใกล้สุดไปไกลสุดอะไรเงี้ย เออ มันอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งของเราก็คือ อี จี วี Big C น้ำยืนนะครับ แน่นอนครับ คลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก โรงหนังแห่งนี้เช่นเดิมเนาะ อ่ะ ก็เลือกเป็น อี จี วี Big C น้ำยืนนะครับ อืม เมื่อสักครู่จะเห็นว่าข้างล่าง เนี่ย ตรงนี้มันจะมีรอบไว้ให้เลยนะครับ ก็ถ้าอยากแบบด่วนๆก็สามารถเลือกรอบจากตรงนี้ได้เลยนะ แต่เราเอาเป็นแบบทางตรงก่อนละกันเนาะ ไม่เอาทางอ้อมนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกรอบนะครับ เลือก อ่า มันก็จะมีตั๋วหนัง เอ้ย ไม่ใช่ แผนผังที่นั่งให้ดูนะครับ จอภาพยนตร์อยู่ทางนี้ เราก็เลือกเลยนะครับ สีแดงเป็น อ่า Honeymoon Seat นะครับ สีเหลืองเป็น normal seat นะ ที่นั่งธรรมดา แล้ว แล้วก็สีเทาเป็น เอ่อ จุดที่เขา เว้นไว้ให้ อ่า รักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ อ่า ตาม เอ่อ มาตรการป้องกันโควิดอะไรเงี้ยนะ อืม ก็เลือกไม่ได้นะครับ เราก็จะเลือกเป็นสีเหลืองตรงนี้ ใช่ไหม แถว E <laughs> เดี๋ยวเลือกผิดไม่นั่งกับเพื่อนนะ <laughs> อันนี้คือถ่ายทำไม่ใช่ คือเป็นรอบเดียวกับที่ถ่ายคลิปที่สาธิตในคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของการชำระเงินด้วย เอ่อ จองซื้อและจองนะครับ ผ่านแอป Major เนาะ แล้วก็ชำระเงินด้วย Rabbit Line Pay นะฮะ อ่า เสร็จแล้วก็เลือกยืนยันที่นั่ง อ่า เขาก็จะมีการแบบ นำเสนอของกินเล่นต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เราก็เอา เอาสักหน่อยเนาะ <laughs> เอ่อ มีป๊อปคอร์นนะครับ เหมือนเดิม อันนี้เคยทำให้ดูแล้วเนาะ ก็ลดเยอะมากนะครับ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหลือ สามสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็น้ำอัดลม สี่สิบสี่ ออนซ์ จาก เก้าสิบห้า บาท เหลือสัก เอ่อ สามสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ เอ่อ พนักเจ้าหน้าที่ หน้าโรงเขาแจ้งว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับ แต่ว่า ของเราเนี่ยไม่เคย ไม่เคยเห็น ไม่เคยไม่ได้รับสิทธิ์เลยเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าแถวบ้านไม่ค่อยมีคนแบบใช้บริการผ่านช่องทางนี้อย่างที่บอกกันนะ อ่ะ เอาสามชุดไปโหลด <laughs> แล้วก็ น้ำก็สามเนาะ ก็รวมเป็น สามร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ชำระเงิน อ่า ก็จะมี เอ่อ เขาก็จะบอกนะครับว่าเราต้องแบบชำระเงิน เอ่อ ก็จะมี สรุปให้นะครับว่าหนังที่เราจะไปดูชื่อเรื่องอะไร สาขาไหน รอบวันที่เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีของทานเล่นไหม รายละเอียดราคาก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการชำระเงินก็อยู่ตรงนี้สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็นช่องทางอื่นๆได้นะ ก็จะมี Shopee Pay นะครับ S Pay นะ แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ iBanking คือ Internet Banking นะครับ ต้องทำรายการผ่านเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์ของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Mobile Banking นะ วันนี้เราจะเลือกชำระผ่าน spaylater นะครับ ก็อันนี้เลยนะครับ คงไม่ต้องผ่อนเนาะ <laughs> จะผ่อนก็ได้นะ <laughs> คือมันทำเหมือนกันนะครับ เออสำหรับถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้ Mobile Banking ก็เลือก Mobile Banking แล้วก็เลือกอันนี้ Pay with K plus เนี่ยนะ อ่า อะไรแบบนี้นะฮะ อืม ก็เหมือนกัน เหมือนกับ เอ่อ การซื้อของกินเล่นนะครับ ในคลิปก่อนหน้านะ เอ่อ ไปย้อนหาดูได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้เป็นวิธีนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันชำระเงินตอนนี้ อันนี้เขาจะมี โอ ที พี ส่งมานะครับ แล้วก็ใส่ไปตึก เรียบร้อยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะต้องยื่น อืม น่าจะต้องยื่น เอ่อ อันนี้ให้เจ้าหน้าที่นะครับ อืม มัน มันไม่สามารถที่จะ ที่จะนำไปสแกนแล้วก็ออกตั๋วเองได้ที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติที่อยู่หน้าโรงนะครับ อืม เราก็จะไปยื่นให้เจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะฮะ เย็นนี้ก็เดี๋ยวค่อยดูซีนนั้น แต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่มีอะไรละ แค่เราก็เปิดหน้า เปิดหน้าเนี้ย เปิดหน้าที่เหมือนจะแบบซื้ออะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่เขาดูเนาะ ไหนล่ะ อันนี้ทำทรงเหมือนจะซื้ออะ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ ตั๋วของฉัน นี่ มันก็จะมี โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหน้าโรงครับ ถ่ายยัง โอเค สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ <laughs> เลทไปนิดนึงนะ ก็ถึงเวลาหนังเข้านะครับ แล้วก็เราจะมารับตั๋วนะ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนตอนซื้อป๊อปคอร์นเลยนะครับ ก็ไปที่เมนูสินค้าแนะนำประจำวันนะ แล้วก็เลือก Major Cineplex นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกตั๋วของฉัน นะ ก็เนี่ยแหละ แค่นี้ยื่นให้เจ้าหน้าที่เลยครับผม จะมีตั๋วหนึ่งใบ ป๊อปคอร์นสาม เอ่อ เครื่องดื่มสามครับผม เครื่องดื่มเอาโค้กหมดเลย ป๊อปคอร์นก็เอาผสมทั้งหมดเหมือนเดิมครับ จริงๆก็แค่นี้นะ ปิดคลิปได้เลยเนาะ <laughs> โอเคครับผมก็แค่นี้แหละ มันง่ายง่ายนะฮะ แล้วก็ถูก แล้วก็ประหยัด ประหยัดเวลา แล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ ลดความเสี่ยงโควิด นั่นโน่นนี่ ลดการออกจากบ้านได้เยอะมากนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูแล้วกัน ยากหน่อยตรงสมัคร เอ่อ Shopee นั่นแหละนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของทุกท่านทุกท่านนะ <laughs> ก็เหมือนกับสมัครโซเชียลทั่วไป Facebook Facebook อะไรเงี้ยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แคร์ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ